เมื่อพูดถึงตระกูลเครื่องบินรบมิกของรัสเซียหลายคนคงคุ้นเคยกับชื่อเสียงของ MiG-29 และ mig-31 ที่สร้างตำนานในสงครามเย็นแต่ในศตวรรษที่ 21 รัสเซียได้เดินหน้าสู่โครงการใหม่ที่ทะเยอทะยานกว่าเดิม นั่นคือ mig-41 เครื่องบินขับไล่สกัดกั้นความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่ที่หลายคนยกย่องว่าเป็นนักฆ่าแห่งท้องฟ้า ด้วยความเร็วเหนือระดับความสูงบินที่มนุษย์แทบแตะไม่ถึง และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่ารุ่นใด ๆ ที่เคยมีมา จุดกำเนิดโครงการ mig-41 mig-41 เกิดจากแนวคิดที่จะพัฒนาทายาทของ mig-31 ซึ่งเป็นเครื่องบินสกัดกั้นที่ทรงพลังที่สุด ในกองทัพรัสเซียแต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงของสงครามยุคใหม่ ทั้งขีปนาวุธ ไฮเปอร์โซนิกดาวเทียมสอดแนม และเครื่องบินไร้คนขับทำให้รัสเซียต้องการเครื่องบินรุ่นใหม่ ที่สามารถรับมือภัยคุกคามที่ซับซ้อนได้ดีกว่าเดิม โครงการนี้เริ่มต้นในช่วงปี 2010 และคาดว่าจะเสร็จสิ้น พร้อมเข้าประจำการในช่วงกลางทศวรรษ 2030 สมรรถนะเหนือขอบฟ้า สิ่งที่ทำให้ mig-41 ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคือสมรรถนะด้านความเร็วที่คาดว่าจะสูงถึง Mach 4 ถึง Mach 4.5 ซึ่งเร็วกว่าทุกเครื่องบินรบในโลกปัจจุบัน ไม่เพียงแค่นั้น มันยังถูกออกแบบให้บินได้ที่ระดับความสูงกว่า 35,000 เมตร เกือบแตะขอบชั้นบรรยากาศของโลกระดับนี้ทำให้ mig-41 มีความสามารถใกล้เคียงกับเครื่องบินอวกาศสามารถโจมตีหรือสกัดกั้นเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากจะเข้าถึง เทคโนโลยีล่องหนและระบบป้องกัน แม้ว่า mig-41 จะเน้นด้านความเร็วและความสูงแต่ก็ไม่ได้ละเลย เทคโนโลยี stealth เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ตัวเครื่องถูกออกแบบ ด้วยวัสดุพิเศษที่ทนความร้อนสูง จากการบินที่ Mach 4 และยังสามารถสะท้อน หรือลดสัญญาณเรดาร์ได้นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงสามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์หรือสกัดขีปนาวุธศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัย mig-41 ไม่ได้เป็นเพียงนักบินเร็วที่สุด แต่ยังเป็นเครื่องมือทำลายล้างที่ทรงพลังมันถูกออกแบบ ให้ติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ที่สามารถโจมตีเป้าหมายไฮเปอร์โซนิกรวมไปถึงขีปนาวุธระยะไกลที่สามารถทำลายดาวเทียมในวงโคจรต่ำได้นี่เป็นจุดที่ทำให้ mig-41 ถูกขนานนามว่าเป็นนักล่าดาวเทียม เพราะสามารถยิงทำลายระบบอวกาศที่เป็นหัวใจของสงครามยุคใหม่ ระบบขับเคลื่อนแห่งอนาคต หัวใจของ mig-41 คือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนไฮบริดสแครมเจ็ตที่รวมเทคโนโลยีการบินเหนือเสียงเข้ากับระบบขับเคลื่อนแบบไฮเปอร์โซนิกทำให้สามารถเร่งความเร็วทะลุ Mach 4ได้อย่างมั่นคงเครื่องยนต์ถูกออกแบบ ให้ทนความร้อนสูง และสามารถทำงานได้ทั้งในชั้นบรรยากาศปกติ และใกล้อวกาศ การปฏิบัติการและบทบาท mig-41 มีภารกิจหลักคือการป้องกันน่านฟ้าของรัสเซียจากภัยคุกคามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินสอดแนมที่บินสูงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือแม้กระทั่งยานอวกาศไร้คนขับด้วยความเร็วและพิสัยบินที่กว้างมันสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว และปฏิบัติการได้ทันทีที่มีการเตือนภัย ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ สำหรับรัสเซีย mig-41 ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบธรรมดาแต่เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ใช้สร้างความได้เปรียบทางอากาศการมีเครื่องบินที่สามารถบินได้เร็วที่สุดและสูงที่สุดในโลกทำให้กองทัพรัสเซียสามารถปกป้องน่านฟ้า และแสดงอำนาจให้คู่แข่งเกรงใจนอกจากนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามอวกาศที่กำลังจะมาถึง ความท้าทายและข้อสงสัย แม้ว่าโครงการ mig-41 จะถูกนำเสนออย่างยิ่งใหญ่ แต่ก็ยังมีเสียงวิจารณ์ว่าการสร้างเครื่องบินที่บินได้ Mach 4จริง ๆ นั้น เต็มไปด้วยความท้าทายไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ต้องทนความร้อนมหาศาลระบบควบคุมที่แม่นยำ หรือค่าใช้จ่ายมหาศาลหลายฝ่าย จึงตั้งคำถามว่า mig-41 จะเป็นจริงได้ตามที่รัสเซียกล่าวอ้างหรือจะกลายเป็นเพียงตำนานในเอกสาร บทสรุป mig-41 คือตัวแทนแห่งอนาคตของเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ มันรวมเอาความเร็วความสูง เทคโนโลยี ล่องหนและอาวุธล้ำสมัยไว้ ในลำเดียวแม้ว่า ยังต้องรอพิสูจน์บนท้องฟ้าจริงแต่หากทุกอย่างเป็นจริงตามที่รัสเซียประกาศโลกก็จะได้เห็นเครื่องบินรบที่เร็วและทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาและนั่นอาจเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามทางอากาศและอวกาศไปตลอดกาล